กูรู้ว่ามึงอยากโชว์แต่มึงไม่ต้องโป๊มาก็ได้อีเหี้ย กูรู้ว่ามึงมาแปลกแต่มึงไม่ต้องแหกโชว์ก็ได้อีเหี้ย กูรู้ว่ามึงมีดีไม่ต้องโชว์ขนาดนี้ก็ได้มั้งอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงนมใหญ่แต่ปิดบ้างก็ได้มันไม่ตายหรอกอีเหี้ย เป็นดารามันต้องเป็นแบบอย่างต้องรู้จักคิดบ้างมีสมองไหมอีเหี้ย กูรู้ว่ามันเป็นอาชีพแต่มึงไม่ต้องรีบดังก็ได้อีเหี้ย กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์แต่มึงรู้จัก save บ้างสิวะอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ย สังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ย มึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย โชว์บนโชว์ล่างโชว์หมดโชว์จนกูหำหดไม่ลงแล้วอีเหี้ย มึงจะโชว์เหี้ยอะไรนักหนากูไม่ได้เกิดมาเป็นขันทีนะอีเหี้ย กูมีอารมณ์กูมีความรู้สึกมึงยั่วให้กูคึกมึงรู้ตัวไหมเนี่ย ศิลปะบ้านพ่อมึงดิ โชว์นมโชว์ปี้อนาจารเลยอีเหี้ย มึงแก้ผ้าแล้วมาให้กูดูถ้ากูไม่ดูก็แปลกแล้วเลยอีเหี้ย จะเป็นดาราหรือจะเป็นกะหรี่มึงช่วยตอบกูที อย่าอัปรีนะอีเหี้ย พ่อมึงตาย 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 ควย